เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ป้าจูชวนชิม จะมาทำเมนูอร่อย ปลากระพงเผาเกลือ เราไปซื้อปลากระพงในตลาดมานะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็คว้านท้องออกมาก่อน นี่ เอาไส้เอาพุงออกไปล้างให้เรียบร้อย แต่เราไม่ต้องเอาเกล็ดออกนะ ไม่ต้องเอาเกล็ดออก อันต่อไปก็คือ เอาเกลือ เอาเกลือ เกลือ เกลือ เกลือผงนะครับ เกลือผง ทาเกลือเข้าไปข้างในนะ โอเคครับ นี่ หลังจากนั้น <coughs> สมุนไพรไทยนี่เลย ตะไคร้ เอามีดนี้ดีกว่า นี่ ทุบ นี่ ยัดเข้าไปข้างใน อันนี้ด้วย นี่ด้วย <coughs> สมุนไพรไทย ไอ้นี่มันจะดับคาวปลา ยัดเข้าไป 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 ยัดเข้าไปในท้องปลาครับ แล้วก็นี่ ใบมะกรูด ยัดเข้าไปใบมะกรูด ยีๆ ก็ได้ บ้านๆ ลูกทุ่ง เอามาฉีกๆ ฉีกๆ ให้มันมีกลิ่นออก นี่ ทีนี้เกลือ เราใช้เกลือผงนะครับ ถ้าใช้เกลือเม็ดเนี่ย เราก็ต้องมานั่งตำให้มันไอ้นั่นอีก อีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยใส่กัน มันจะทำให้เกลือเนี่ยเกาะอยู่กับผิวปลาก็คือ แป้งสาลี นี่ต้องใช้แป้งสาลีนะ เราไปซื้อของถูกๆ ก็พอ ไม่ต้องซื้อของแพง เพราะเราไม่ได้เอารสชาติของแป้งนะ เราแค่ช่วยให้มันเกาะ ประมาณ 3 ต่อ 1 กับเกลือนะ ใส่เข้าไป เทน้ำลงไปนิดนึงครับ
อะไรนะ โอ้ ยังไม่กลับ กำลังเพิ่งจะย่างครับ
นิดนึง
อยู่ไหนครับตอนนี้
ผสมผสมกัน
มาเลย มาเลย
เอาปลาใส่ลงไป นี่ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งบนไฟ นี่ เอาละ
ไม่ใช่อบเกลือนะ
เรากำลังเผาอยู่ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกัน นี่นะครับ เราก็มาตั้งบนไฟ ไม่ต้องไฟแรงนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ประมาณสัก 20-30 นาทีครับ ตัวหนึ่งเนี่ย สุกเรียบร้อยแล้วครับ ปลากระพงเผาเกลือ โดยเชฟจู เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ นี่เราลองฉีกออก อู้ ร้อนร้อน อู้ อู้ โอ้
มาส่งมาทางนี้หน่อยสิ
ปลาสด อร่อยมาก เนื้อนี่นิ่ม โอ้โห เด็ดมากครับ นี่ทำกันได้นะ ไม่ยาก เดือนปอซอแล้ว ใกล้เดือนแล้ว ทำขายก็ได้ เค็มๆ นิดนึง นี่ ดูซะ ปลากระพงเผาเกลือ สูตรเด็ดของเชฟจู
อร่อยไหม เค็ม
แค่กินเปล่าๆ ยังอร่อยเลย ไม่ต้องมีน้ำจิ้ม สุดยอด โอ้ย น้ำจิ้มสูตรปัตตานี เดี๋ยวจะลอง โอ้ ซีฟู้ด เดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกสูตรน้ำจิ้ม แต่ทริปนี้เอาสูตรเผาปลาไปก่อน อร่อยมาก สุดยอด คลิปหน้าสูตรน้ำจิ้ม คลิปนี้สูตรเผาเกลือ อย่าลืมนะครับ เชฟจู ทริปหน้าติดตามได้ทางเฟซครับ